สถานว่าพระศาสดานิมันตนังทรงยังคำนิมนต์อธิวาเสสิให้อยู่ทับแล้ว โสปุริโสอันว่าบุรุษนั้นโสตัวนี้โยกคำว่าปุริโสมานะครับ ปวิสิตวาเข้าไปแล้วคามังสู่บ้าน อาโรเจตวาวิจรันโต เที่ยวบอกอยู่ ว่าตรงนี้รวบแปลนะครับเพื่อเนื้อความ อัมมะตาตา แนะแม่และพ่อทั้งหลาย ภิกขุสังโฆอันว่าหมู่แห่งภิกษุพุทธปมุขโขมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข มยาอันเรานิมันติโตนิมนต์แล้วสเวในวันพรุ่ง ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายสกโกธาย่อมอาทาตุงเพื่ออันถวายภิกขุนางแก่ภิกษุทั้งหลายยัตกานางมีประมาณเท่าใด ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายเทถะจงถวาย ภิกขุนางแก่ภิกษุทั้งหลายตตกานังมีประมาณเท่านั้น อิติดังนี้วจเนคันเมื่อคำว่า มะยังอันว่าเราทั้งหลายถ้าสามารถจักถวายภิกขุนางแก่ภิกษุทั้งหลายทัสนังสิบ มะยังอันว่าเราทั้งหลายทัสสามะจักถวายภิกขุนางแก่ภิกษุทั้งหลายวีสติยายี่สิบ มะยังอันว่าเราทั้งหลายทัสสามะจักถวาย สัตตสะแก่ร้อย ภิกขุนางแห่งภิกษุทั้งหลายมะยังอันว่าเราทั้งหลาย ทัสสามะ จักถวายสตานัง แก่ร้อยทั้งหลายปัญจนังห้าภิกขุนางแห่งภิกษุทั้งหลายอิติดังนี้ ในตรงนี้นะครับไม่ขึ้นคำว่าจักถวายขึ้นมานะครับคือทัสสามะนะครับ ทุกประโยคเลยนะครับจะมีอยู่หลายประโยคสังเกตให้ดีนะครับ เตหิชเนหิอันชนทั้งหลายเหล่านั้นสลเขตวากำหนดแล้วพลังซึ่งกำลังอัตโนของตนวุตเตกล่าวแล้ว อาโรเปสียกขึ้นแล้ววจนังซึ่งคำสัพเพสังชนานังของชนทั้งหลายทั้งปวง ปันเนในหนังสือปัทยะจำเดิมอธิโตแต่ต้น จะก็เตนะสมเยนะโดยสมัยนั้น ปุริโสนว่าบุรุษเอโกคนหนึ่งปัญญาโตผู้ปรากฏแล้วว่า มหาทุกโต ผู้ถึงแล้วซึ่งยากใหญ่อิติดังนี้ อติทุกตะภาเวนะเอวะเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งยากยิ่งนั้นเทียวอาทิมีอยู่นคเรในพระนครตัสมิงนั้น โสปริโสนบุรุษนั้นทิสวาเห็นแล้ว ตังปิมหาทุกตังซึ่งบุรุษผู้ถึงแล้วซึ่งยากใหญ่แม้นั้น สัมมุขาคตังผู้มาแล้วในที่พร้อมหน้า อาหะ กล่าวแล้วว่า มหาทุกตะแน่มหาทุกตะสัมมะผู้มีธุระอันเสมอ ภิกขุสังโฆอันว่าหมู่แห่งภิกษุพุทธปมุขโขมีพระพุทธเจ้าเป็นอมุข มยาอันเรานิมันติโตนิมนต์แล้วสวาตนายะเพื่อภัตบริโภคอันจะมีในวันพรุ่ง ชนานว่าชนทั้งหลายนครวาสิโนผู้อยู่ในนครโดยปกติ ทัสสันติจักถวายทานังซึ่งทานสเวในวันพรุ่ง ตวังอันว่าท่าน ภิกขุยังภิกษุทั้งหลายกตีเท่าไร โพเชสสิจักให้ฉันอิติดังนี้ มหาทุกโตอันว่าบุรุษผู้ถึงแล้วซึ่งยากใหญ่อาหะกล่าวแล้วว่า สามิข้าแต่นายกิงประโยชนังอันว่าประโยชน์อะไร ไมหังของข้าพเจ้า ภิกขุหิด้วยภิกษุทั้งหลายอโถอันว่าความต้องการภิกขุหินามะชื่ออันภิกษุทั้งหลาย อธิมีอยู่ชนานังแก่ชนทั้งหลายสทนานังผู้เป็นไปกับด้วยทรัพย์ปณะแต่ว่า วัตถุอันว่าวัตถุ ตันดุละนาลิมตังปิแม้สักว่าทนานแห่งข้าวสาร ยาคุอัฏฐายะเพื่อประโยชน์แก่ข้าวต้ม นัตถิย่อมไม่มีไม่หังแก่เราสเวในวันพรุ่ง อาหังอันว่าเรากตวากระทำแล้วพระติงซึ่งการรับจ้างชีวามิย่อมเป็นอยู่ กิงประโยชน์ชนังอันว่าประโยชน์อะไรเมของเราภิกขุหิด้วยภิกษุทั้งหลายอิติดังนี้